พ.ศ. 2521 โรงเรียนบุญสมอนุบาลก่อตั้งขึ้นด้วยความตั้งใจของคุณยายบุญสมสมาลักษณ์ผู้มีจิตวิญญาณของครูปฐมวัยอย่างแท้จริงและปลูกฝังสิ่งที่ดีงามให้กับหลานชายคือคุณครูพิชยานดิษฐเวชชัยและคณะครูให้ดูแลเด็กให้ปลอดภัยเติบโตเป็นเด็กที่เก่งดีและมีความสุข เช่นเดียวกับโคลงสี่สุภาพของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ที่ครั้งหนึ่งเคยติดอยู่บนผนังอาคารเรียนของโรงเรียนบุญสมอนุบาลว่า กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใดการศึกษาเป็นไปเช่นนั้นแต่ออกดอกคราวไรงามเด่นการศึกษาปลูกปั่นเสร็จแล้วแสนงาม กว่า 40 ปีที่คณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบุญสมอนุบาลได้ทำตามสิ่งที่คุณยายบุญสมสมารักษ์ได้ปลูกฝังมาอย่างทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการดูแลนักเรียนอย่างดีที่สุดให้การอบรมเลี้ยงดูเด็กๆลูกหลานชาวจันทบุรีให้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีมารยาทมีความพร้อมที่จะก้าวสู่การศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปพ.ศ. 2564 สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ยาวนานต่อเนื่องมาเกือบ 2 ปีส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนในสังคมรวมถึงโรงเรียนบุญสมอนุบาลด้วยจนทำให้คณะผู้บริหารต้องตัดสินใจปิดกิจการเมื่อสิ้นปีการศึกษา 2564 พ.ศ. 2565 เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของคุณยายบุญสม โรงเรียนบุญสมวิทยามีความจำเป็นต้องขยายการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยแต่ด้วยระยะเวลาและงบประมาณที่จำกัดจึงได้ดำเนินการปรับปรุงและต่อเติมอาคารจินดารักษ์เพื่อใช้เป็นห้องเรียนโดยได้รับอนุญาตจากสำนักงานเทศบาลเมืองจันทบุรี มีการออกแบบหลักสูตรให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 โดยใช้หลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช 2560 เป็นแนวทางมีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยเพื่อพัฒนาเด็กแบบบูรณาการทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาโดยคณะครูที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิและมากด้วยประสบการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างดีที่สุดให้กับเด็กๆของเรา
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบุญสมวิทยา แผนกอนุบาล ยินดีต้อนรับค่ะ